อาบาอาบาอาบาเลนจา
ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้ ให้ ให้ carry อะ ให้ carry ไปอยู่นี่ก็ได้ คือ support อะไม่ต้องไป ไปดูดเวล ให้ carry ขึ้นเวลก่อน
อ่า
ประมาณเนี้ย ตามสเต็ป
โอเคโอเค
เขาแม่ง เขาสวดกูยับเลยว่า เฮ้ย น้องทำอย่างงี้ไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันทรงวิชาการ
เอา <chuckles> ฝีมือกูไม่เก่ง ต้องเอาทฤษฎีช่วย
ทรงวิชาการนะมึงไอ้ลาบ
ถอย ๆ ๆ เดี๋ยวถ้ามันมาค่อยสวน
ช่วงนี้เจโฟมันบัฟเหรอวะ
นั่นแหละ
แต่ว่า ถอย ๆ ๆ
กูรู้กูรู้สึกมันเล่นมันเล่นดีขึ้นอะ
อ่า อันนี้ไม่รู้
ถามจริงไอสัตว์
อืมปักหวอดนี่ ปักหวอดนี่
ในตะหลิวแม่งก็เก่งในนี้ก็เก่งอีกเหรอ
ครับ เรา damage ใช้ให้แทนเฉย ไม่เป็นไร
ลงได้ปะเฮ้ยได้ได้ได้เนี่ยได้ได้ได้ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
มันจะเปิดสกิลสามหนึ่ง ปุ๊บ ถอย ปุ๊บ ปุ๊บ โดนทรงวิชาการไอ้สัตว์ เย็ดแม่
ทรงวิชาการไอ้เหี้ย
อืม ทรงวิชาการไอ้เหี้ย
น่าจะพอมันไม่มีนามานาใช่ไหมมีแฟลชหรือเปล่า
กูไม่มีแต่มันมีแต่กูได้ลมกูเองไน
โอ้ทีเดียว
ก็
ทำอะไร
ตายสวย
เออสวย
ตะกี้ ตะกี้ ตะกี้เลือด เลือดน้อย อืม คนกลับ แต่ไม่เป็นไร
ตอนนั้นนี่เนี่ย
ค่อยว่า ค่อยว่ากัน
ไอตัวลูกกะหรี่ช้างเย็ดอะ
เหี้ย
พัน damage ด้วยนะ
หักคืนเหรอ
เออไอสัตว์แล้วแบบไอพวกเมนไบอาร์แม่งด่าไอเหี้ยนี่เสียหายชิบหายอะ
เอาเอา ตะกี้อะ อย่าให้โดนหลายฮิตพอ
เราเลือดไป
แกล้งบอกเลย
อืมอืม
หน้าตาจิ้มลิ้มระวังโดนทิ่มไม่รู้ตัวนะน้อง
อืมอืม
เออเออเออ
ถ้ามาเดี๋ยวดัน ครับ
แล้วแม่งก็ชอบเล่นมุกเสียวๆอย่างเงี้ยแต่แม่งไม่เคยจิ้มใครเลยชีวิตนี้ไอ้เหี้ย
ไม่สน
เฮ้ยอย่าพูดกันกู
เจ็บ
มึงรีบบ้างเหอะ
เศร้า
ขอร้อง
ไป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 
เออ
แถบ
เข้าไป
เพื่อนกู เพื่อนกูยังพัฒนาเลย
มึงก็อะไรนะ
ฮะ
โอ้โห
มึงก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดกันไม่ยิ่งเศร้าเข้าไปอีก
พอ เลย
<laughs>
อา คือมันมีเหตุผลด้วยของไอ้ tab อะ เขาบอกว่าถ้าอายุ สามสิบ แล้วไม่เคยเสียสิ่งอะ เขาจะกลายเป็น เป็นพ่อมดเว้ย
อ๋อคือมันจะเป็นพ่อมดเอ้ยเอาเลยดิเอาเลยเลย
ไอโย สวย
ปรับปรับไหลต่อไหลต่อศิลปินพี่ชาร์ปนี่
อ้าว
ไหลต่อไหลต่อไหลต่อนี่ก็ได้นี่ก็ได้โดนขังแล้วโดนขังแล้ว
โอ้ฟิกก็เอ้ยแฟดมา สวย
เออ
สวย สวย
ไหนเนี่ยพอวะมันหายไปไหนอะ
สวย ทำดีมาก ชื่นชม ถอย ๆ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  มัน ถอย ๆ ๆ ถอย ถอย ถอยกว่านี้อีก ถอยกว่านี้อีก มันสกิลจะโดน
มันไอ้นี่ได้ไงมันอันตีได้อันตีไล่ได้แล้วมึงจะตายห่า
อ๋อโอเค
มันติไปแล้ว แต่ว่าไอ้สกิล
แรงมาก
เซพีมันไกลไง อืม
เจพีมันไกลมากอะ
อย่าโดนธาตุ หนึ่ง แบบบ่อย ๆ อะ โดนนิดเดียว อย่าไปจ่อ
มันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม
เดินหนีเลย
มาแล้วกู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 มาแล้ว
ยิ่งโดนยิ่งแรงใช่ปะ
ไม่ ๆ อ่า ไอ้เอาง่ายถ้าสัญลักษณ์มัน
เอาได้ได้ได้เข้าได้ เข้าต่อ
ครบ
ทีนี้
ครบหลอดเลือดเมื่อไรอะ มันจะ execute
มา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 
อ๋อ ครับ
ว่าไอ้ ไอ้ธาตุ หนึ่ง ที่มันยิงจิ้ว ๆ ๆ อันนั้นน่ะ มันรีด
ใช่
damage แรง รีด damage ได้เรื่อย ๆ เหี้ยนั่นแหละ
ไอ้
อ๋อกดหนึ่งรัว
เหี้ย ไอ้เหี้ยแถบกับกูไม่งคอมโบ
ไอ้ที่ ไอ้จิ้ว ๆ อย่างงี้ใช่ไหม เออ ถ้าถ้าโดนปุ๊บใช่ไหม
มัน
เราก็เดินถอยเลยอย่าอย่าโดนแบบว่า
มันน็อกอัพให้ได้ไง
เออปอมไม่ใช่คนอีสานเหรอวะ
เออว่า
ไอ้เหี้ยมันปฏิเสธ
เฮ้ยกู
มันปฏิเสธลาบก้อยกูอะกูเคยถามมันแล้วอะ
กูกู
<laughs> ปฏิเสธลาบก้อย
ไม่ลาบ ลาบก้อยมึงไม่น่าอร่อยเท่าของเพื่อนกูอะ ถ้ากับว่ามึงคนอีสานจริงๆนะเหี้ยมึงโคราชอะมึงกินลาบ
แล้วทำไมแล้วทำไมมึงไม่กินต้มอ่ะ
เออคนใต้เขาต้องกินต้มไหมเหรอ
ก็กูไม่กินต้มไง
ชิบหายละเอดีกูโดน
รอรอแถวเข้ารอแถวเข้ารอแถวเข้า
โอ้แรงจัด
ปึ๊บ
มาติดใส่กูไหมเนี่ย อะไรเด้อ
โอเค ครับผม
มาทันไหมเนี่ยกูอ้วนอยู่อะ
อืม
หันอยู่เอาได้
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
อืม
มีงานอีกป่ะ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 
โอเค
แป๊บนึง
มีงานอีกป่ะ
ได้ ๆ ๆ รอ รอรัก
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วตะกี้
โอ้โห
มันสกิล สกิลหมดแล้ว
อยู่นี่
ปึ๊บ ๆ ๆ
ว่าไงจ๊ะสาวน้อย
สวย
อืม ขอทัชหน่อยดิ
ใช่
ขอทัชหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย เผาไม่ตายว่ะ
โอ้ยโดนล็อก
โอ้ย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 เมลมา
เว้ยกูจะตายกูจะตายแทน
ตาย ตาย ตายจริง
ไปทันปะเนี่ยอ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยตีลูกเมียลูกผู้ชายพัดดีฮีโร่ฮีโร่
ทันวะ โอ้โห
กูตีไปในป้อมเลยเอ
เออ
ตาย
อ
ผัดกันแท้งอย่าลืมเอาดอกไม้สวย
สวย อา
เริ่มกูเริ่มอยากจะได้เนื้อเพลงของไดมอนด์แล้วนะไอ้สัตว์ เพราะเธอทำกับข้าวไม่อร่อย
ตัวแค่นี้ดูบุหรี่
กูไม่ใช่ Diamond อะ
เออตัวตัวหีก็ดูดได้
กู Dynamo ไอ้เหี้ย เธอตัวเท่าหีก็ดูได้
เดี๋ยวถ้าโดนนะมึงนะไอ้หอยหลอด อะไร
หือ มันพลาด พลาด มันพลาด
อะไรอุ้ยโอ้ยฟิล์มโลกสวยจัดเพื่อน
มันพลาด
โอ้โหไม่ทันวะ
สวย
ระดับซูพี
อุ้ย
จัดสวยจัด
มเอ้ยช่วยแท็บก่อนช่วยแท็บก่อนช่วยแท็บก่อน
เดเลียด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 
ไปไป
มียกปะสวยจัด
จบแล้ว
อืม อืม
ไปครับไปครับ
อ่ะอ่ะทีโม่ไอ้เหี้ย
ว่าไงครับสาวน้อย
เดี๋ยวรอ
เออ
รอ
เออ
รอส่วนหลัง รอส่วนหลัง
โอ้ย
เซราฟิน
เออ
ไอ้เหี้ย กูโดนแดง
ตัวอะไรสักอย่างวะไอ้
ตรงนี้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 
โอเคกูไม่มี
เหี้ย
vision อันนี้ อันนี้กูพลาด กูพลาด กูพลาด
อ่ารู้มือครับผม
โอ้โดนเลย
โอ้ยโอ้ยชิโม่ ไอ้เหี้ยล็อกคนพ่อคนแม่อภิมหาการล็อกขาไอ้เหี้ย
โอ้ โดดกูคนเดียวกัน
damage มึงสองคนอะพอแต่ถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งอะไดอาน่าแม่งเก็บหมดจริง
โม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 
อันนี้ก็ได้
สโลว์ให้ละ
เห็ด
แป๊บนึง
โอ้ตายห่าพอเห็ดทีโม่อะดูทรงละไอ้เหี้ย
โอ้ ดาเมจกูเหรอไอ้เหี้ยกูถามจริงกูไปแล้ว
จริง
อุ้ย
ช่วยเพื่อนตีก่อนช่วยเพื่อนตีก่อนช่วยเพื่อนตีก่อน
อุ้ยโมโมโม
คนนี้เลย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  ยอมแพ้เฉยไอ้เอ๋อนี่มันเหี้ยอะไรอะ
<laughs> กูโง่จังวะ
ตาย ไอ้ก๊อฟอ่ะ
ก๊อฟมันทำกับข้าวไม่อร่อยอยู่ เพราะเธอทำกับข้าวไม่โอ้ยเต็มคีปเลยแม่งคีปดันพอดี
แล้วมันก็โดนสตัน
ก็ส้นตีนหนอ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 อ่า
เฮ้ย เซราฟิน
อ่าควรละอ่า
ติดติด
ควรละ
ติดเออสวย
ฮะ ฮะฮะควรละมันมั่นใจไงมั่นใจอ่ะมั่นใจไง
เฮ้ย ไอ้
โห
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยตายยากตายเย็นจังวะ
โดนเป่า
มันมีดูดเลือดมันมีดูดเลือด
มันมันไม่มีตัดเลือดไงกูไม่ได้
อ๋อ
ก๊อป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 
เพราะเธอทำกับข้าวไม่อ่ะโอ้ย
ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทัน
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูเข้าโง่ยังวะไอ้เหี้ย
สวยครับ
มาเจ็ดจริงปะเนี่ยกู
ไม่เป็นไรนะ
แล้วไง มึงแล้วไงแล้วแล้วไง
ไม่ตีหมอ
แล้วไงกูแคร์ไหม
มียกไหมมียกไหมมี knock up ไหม
ใช้ไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
อัดกู
โอ้โถ
กูว่าแล้วกับดัก้
เอ ย
กูว่าแล้วกับดักไอ้เหี้ย
กับดักอะไร
สวย
อย่าโอพีอย่าโอพีอย่าโอพีโอพี
เฮ้ยบอด
เอ้ ย
เอาเพเฮ้ยนี่เอาเพว่ะ
ถอยก่อน
หลบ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 
เยสเยสเอาเพเยสเยสหลบเยสเยสหลบเยสหลบไป
หลบหลบกลับมาไปกลับมาไปแล้วแล้วตากลับมาไปตาหลบล็อกตาตีตาอะไรตาปัดตีตีตีนี่นี่
อะไรคิดเล็ก เยโด โอ
สวยจัด้
นี่
ย
เฮ้ยเอาดี
เอ้ยไอ้เหี้ยกูพุทธิพงษ์เว้ยแต่กูจะตายเห็นแล้ว
โคต้า เอ้ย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  เอ้ย
เอือ
ตายเพราะเหตุจนได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เอ้ยจบแล้ว
เกือบเท่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เพราะว่ามาได้ตีเซฟินก็โอกาสจะ
กูกูกดอเตียยับเลยกูกดเตียยับเลยกูกดอเตียยับเลยกูกดอเตียยับเลย
กำลังไป
กูทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไป
กูกูปาวินบอลผิดด้าน
โอ้ย
อ่านเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเมลเพื่อนเพื่อนเอาเมลก่อนเพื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 ่อนเอาเมลก่อน
กูทำแหละ
ไปไป
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยตาเล็บไปไหนวะ
ดาเมจ
เอ่อในขณะนี้นะครับเอ่อที่ไม่ได้ขอเสนอออกตัดเลือดได้แล้วนะครับไอ้ควายเพลงไม่ปัญญาอ่อน
ไอ้ต้องเดินตามเลยป่ะเรื่องพี่คลิปวะ
ฮะ
มัน
ตอนนี้ตอนนี้มันต้องแก๊งต้องแก๊งอย่างเดียวอะเพื่อน
มันสแกนหาเหตุได้
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่ามันต้องรอไฟไงเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของคนเดินแหลมเพื่อน
เออ
แล้ว
เนี่ยตัวอย่างของคนเดินแหลมเพื่อน
ละ
หิวไก่
ไอ้ควายนี่แม่งฉันเกิดมาเป็นไก่อะอ่านี่คือตัวอย่างของคนเข้าเข้าแหลมเหมือนกันเพื่อนอันนี้คือถ้าเกิดถ้าถ้าเกิด
แต่เราโดนรวบ
โอ้โหไปปะ
เรียบร้อย
เมลล็อกหัวกูอยู่เมลล็อกหัวกูอยู่
เมียบอกตายทั้งทีมนะ
กูหนีอยู่กูหนีอยู่
โอเค หนีรอด
กูหนีอยู่กูกูหนีอยู่กูเออเออ
ตายห่า เหี้ยจุ โอ้จุสุดยอด
เฮ้ย ต้ากูโดน ล็อก
What the fuck man
กันไม่ได้
โอ้กูตายโอ้โอ้โหสแต็กแดงอะมันมาตีกูทีกูตายแล้วเนี่ย เฮ้ยล่างทีโม่หลุดเดี่ยวเฮ้ยที
กูจะช่วยยังไง
มันจะไป
โม่หลุดเดี่ยวทีโม่หลุดเดี่ยว
ดัน
ไปเอาทิโม่ดิไปเอาทิโม่
มาดันสูงอ่ะ
หลุดเดี่ยวเว้ยโรนัลโดเว้ยโรนัลโดเว้ย
มาดันสูง ไม่ต้องแบลเดี๋ยวกูไปล่อบน
โรนัลโดเว้ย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 
กูลบให้กูลบให้
เดมันก็เช้าวันฟิล์มกู
ทำเหี้ยอะไรอะ
โอ้ยเหี้ย
อ่า
โอ
ถอย้ถอย
ยตัวเหี้ย
เอกส
มึงไม่ต้องสนใจดาเลียสไม่
อะไรเนี่ย
ิทธิ์
ต้องสนใจดาเลียส
<laughs>
โอ้ตัน
อุ้ยอุ้ยแรงมาก
โอ้โห
ละ
บอก
กูทำเท่าที่ทำได้แล้วเนี่ย
เอกสิทธิ์ไอ้เหี้ยกูต้องเสียแฟตอัน
เอ้ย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 
มึงรอดมึงรอดแต่ว่ามึง
หนึ่งเพื่อมึง
เอ้ยกูทำให้หมดแล้วเพื่อน
เดี๋ยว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 
ทำไอ้เหี้ยอะไรอะกูดิ
ป้อมจะแตกแล้วเฮีย
กำลังว้าวกลับบ้านกำลังว้าวกลับบ้าน
มันได้เวลาตอนไหนวะ
ชิบหายแล้วกูอะไรจะบอกว่ารอสักสิบห้าวิแล้วค่อยเข้าเพราะว่ากูมีกูจะมีอันตีสิบห้าวิ
กูแตก
เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเหี้ย
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ตาโดนของใหญ่
ปล่อยกู ปล่อยกู เอ้ยโอ้ย อ้า เล่นกับพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยซีซีเยอะขนาดนี้
ตาโดนของใหญ่ เออ
เหี้ย
easy แม่มึงไอ้ลูกหลี่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเอาแม่วางบนโต๊ะกูอะ
กูเลิกเลย